ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมในสุภวาระมงคลสมัยวันคล้ายพระบรมราชสมภพแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบครบปีอีกวาระหนึ่งในวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูชีพชีพอุดมผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานลูกจ้างนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาพระราชทรัพย์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของประสบนิกรและก่อให้เกิดความร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมาในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายพระพรชัยมงคลขอจงทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ทรงพระเกษมสำราญพระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทยตลอดจิรัฐิติกาลเทอญ